เดินทางไปทำงานควบคู่กับการพักผ่อนที่ประเทศโปรตุเกสค่ะ กับทริปพิเศษจาก Big Camera มาหลายวันเต็ม ในที่สุดน้องมิ้นก็เดินทางกลับถึงประเทศไทย เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยล่าสุดค่ะน้องมิ้นท์รัญชน์รวีก็ได้แจ้งข่าวผ่านทางแอปพลิเคชัน
แอป
X ว่าน้องถึงไทยแล้วค่ะงานนี้คนที่คิดถึงหนักมากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นหนุ่มไทย
งาน
กองทัพพีคก็รีบเข้ามาคอมเมนต์อย่างไวด้วยอีโมจิปรบมือรัวๆแฟนๆแซวยับว่าก็หลายวันแล้วอะเนอะความคิดถึงก็ต้องทำงานหนักมากเป็นธรรมดาค่ะ
ค่ะ
หลายคอมเมนต์ก็บอกว่าดีใจที่น้องมิ้นกลับมาอย่างปลอดภัย และอยากให้น้องได้พักผ่อนเยอะๆค่ะ รอติดตามผลงานของน้องกันต่อแบบแน่นๆเลยค่ะ ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ